สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News รองโฆษกเพื่อไทยจี้ประยุทธ์ ตื่นตัวรับมือโอไมครอน อย่าบริหารแบบวัวหายแล้วล้อมคอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า นางสาวชญาภา สินธุไพร รองโฆษกพรรคเพื่อไทย กล่าวว่า หลังจากที่องค์การอนามัยโลกประกาศให้เชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์โอไมครอน อยู่ในกลุ่มสายพันธุ์น่าวิตกกังวล ทำให้หลายประเทศตื่นตัว ปรับมาตรการและยกระดับการเตือนภัยเป็นขั้นสูงสุดแล้ว เช่นที่ญี่ปุ่น มีอัตราการฉีดวัคซีนสูงที่สุดในกลุ่ม G7 หรือกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลก 7 ประเทศ ประกาศปิดพรมแดน อิสราเอลที่ฉีดวัคซีนรวดเร็ว ครอบคลุมประชากรมากที่สุดประเทศหนึ่งในโลก ก็ประกาศปิดพรมแดน หรือแม้แต่กระทั่งสิงคโปร์ที่ประชากรได้รับวัคซีนตามเป้าหมาย ยังปรับแผนการเดินทางเข้าพรมแดน เห็นได้ว่ารัฐบาลทั่วโลกมีการประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อกลายพันธุ์ที่เป็นที่น่ากังวล เพื่อป้องกันประชาชนในประเทศ แต่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี กลับบอกประชาชนว่าอย่าวิตกกังวล ไร้มาตรการเชิงรุก บริหารประเทศตรงข้ามกับทั่วโลกที่เฝ้าระวังภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉิน ทั้งที่จริงรัฐบาลต้องมองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง ตระหนักตื่นตัว และต้องเตรียมตัว เพราะยังมีคนไทยอีก 10 ล้านคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเข็มแรก ทั้งนี้แม้ไทยจะปรับแผนกลับมาใช้การตรวจแบบ PT-PCR กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ตาม แต่ชุดตรวจที่ทั่วโลกให้การรับรองก็คือ DNA NAT ที่มีความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพแม่นยำสูง สามารถตรวจหาเชื้อไวรัสกลายพันธุ์ได้ถึง 100% ซึ่งน่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งของพี่น้องคนไทย จึงอยากให้รัฐบาลคำนึงถึงความปลอดภัยของชีวิตประชาชนเป็นที่ตั้งมากกว่าเรื่องอื่น ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ